ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมาริกาบุตรพรหมค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามจะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการสำรวจข้อมูลโดยใช้ฮิสโตแกรมค่ะ ค่ะ การสำรวจข้อมูลโดยการใช้ฮิสโตแกรม คือการสำรวจข้อมูลเพื่อแสดงความถี่ของสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ค่ะ อาจใช้ฮิสโตแกรมตัวอย่างเช่น ข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน ถ้าเราต้องการสำรวจรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของประชากรแต่ละจังหวัดนะคะ ฮิสโตแกรมจะแสดงข้อมูลความถี่ดังรูปต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ จากรูปก็จะเห็นได้ว่ารายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของแต่ละจังหวัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถึง สองหมื่นสี่พัน บาท แต่มีอยู่สองจังหวัดนะคะ ที่มีรายได้สูงกว่าจังหวัดอื่นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สี่หมื่นสามพัน บาทค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ